คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องมลทกาญ พารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมเมื่อนี้นะคะ แอดก็จะมีตัวเลขแนวทางนะคะ จากเซียนหนุ่มอุดรนะคะ มานำเสนอท่านผู้ชมเนาะค่ะ ช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงโรคระบาดนะคะโควิด สิบเก้า เนาะค่ะแอดและทีมงานนะคะก็จะโทรนะคะโทรขอตัวเลขแนวทางเนาะค่ะจากเซียนต่างๆนะคะนี่นะคะเซียนอุดรนะคะเซียนหนุ่มอุดรนี่เนาะค่ะเพิ่งก็ได้โทรมาหานารัดมณีชาแนลและนาเฮฮาพารวยนะคะ มาให้ตัวเลขแนวทางในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมที่จะถึงนี้เนาะค่ะ ค่ะท่านผู้ชมเข้ามาแล้วนะคะกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดและทีมงานในเด้อค่ะ ค่ะมาไปเบิงไปฟังนำกันนะคะ ว่าในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมที่จะถึงนี้เซียนหนุ่มอุดรเพิ่นจะมีตัวเลขตัวใดเป็นแนวทางให้นะคะ
ฝันว่าจังไดก็จ้ะ
อันที่ว่า มีมีผู้หญิงอันยก ยกอันลอตเตอรี่ขึ้นอยู่กลางน้ำว่ามันตีบ่แตกว่าเดียวมีหญิงเขาว่าที่หาหนึ่งปัญหาที่หนึ่งเนาะ
ครับ ครับ
มันยกยกสองมือขึ้นมาเลยมันก็นี่แหละมันบัง
ครับ
ก็มาขึ้นได้แล้วขึ้น
ได้แล้วบ่
ฝันบ่จ้าฝันบ่
ฝันคือคำนวณครับ
เนี่ย มันมันต้องหมดเลย
อุ้ยฝันตองหวดแม่นนี่จ้ะ
ฝันตองวดนะครับ
เพิ่นว่า ตามโบราณเพิ่นว่า
ไอ้ นี่นี่ผู้เฒ่าผู้หนึ่งแล้วก็นี่ผู้หญิงผู้หญิงเป็นรุ่นใหญ่ผู้หนึ่งแล้วก็แล้วก็ผมยืนกอดกัน
ครับ
มันดีว่าจังไหนอันนี้
ให้ เอฟซี
อันนี้นั่งนั่งก้ม
ซอยตีแหน่เด้อ
นั่งคิดอยู่นี่นั่นแล้วเลขวันนี้ได้แล้ว
ให้เอฟ ซี
ผู้ใดเบิ่งก็ซอยคอมเมนต์ใต้คลิปบอกแหน่
สิบ่สี่หาซะบ่ล่ะครับ อาจารย์
มันมีผู้ผู้เฒ่าก็เป็นเก้ามาล่ะ
ครับ
ผู้หญิงนี่รุ่นกลางๆนี่สี
ครับ
ผมนี่ก็ยีเป็นหานี่ล่ะ
ครับ นั่น
เนี่ยตีผมตีไว้เก้าเก้าสี่หานี่งวด
เก้าสี่ห้า
แม่น
ครับ
นี่ความฝันนี่ความฝัน
นี่ความฝันนะครับสำหรับคำนวณเด้ครับผม
คำนวณนี่ได้แล้ว
ได้แล้ว
ครับ
คำนวณนี่
กดครับ
หกเจ็ด
แยกบนล่างบ่จ้าหรือว่าร่วมไปเลย
พอร่วมเลยบนล่าง
จ้าหกเจ็ด
หกเจ็ดเก้าสาม
โอ้ติดเจ็ดคือเก่าละผมวางวันนี้ก็ได้
เก้าสาม
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
สิบเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์
นี่ก็มีนะครับ
อืมหน่อยๆคือเก่า
โอ้มีเป่าตัวละเนาะมีเป่าสามอาจารย์แล้วแต่ผมเห็นเป่า
มันมันมันดิเป่าตลอดที่อาจารย์
ว่า
คือว่าเมื่อกี้มันดิเป่า เป่า ศูนย์ศูนย์ กับ กับ กับนี่กับกับเป็นหนึ่งหนึ่ง
ครับ
ผมก็เลยวิ่งหนึ่งดิ
ครับ
วิ่งหนึ่งมันบ่เข้า แล้ววันนี้วิ่งเลขวิ่งนี่ให้สามตัวได้
ครับ
วิ่ง
วิ่งเจ็ด
วิ่งเกียรติ
วิ่งสาม
เจ็ดสาม
วิ่งศูนย์
วิ่งศูนย์
ศูนย์
ครับ นี่ทำเนี่ยเลยผม เมื่อกี้วิ่งเมื่อเขาอยู่ หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์เลขวิ่งมันเข้าศูนย์เลย
แม่นครับ แล้วว่าที่นี่เรียกฝันได้ครับ
เลขฟันนี่เก้า
เอาฝันฝันเขียนเลขฝัน
ห้าเก้าสี่ห้า
ไต่วิ่งนะ
เลขฟันเก้าสี่ห้า
อาจารย์ตีเอง
ตีเองเลย
ฝัน
เลขฟัน
ตีได้ เก้าสี่หาที่จ้ะ
แม่นครับ
เก้าสี่ ห้า
ฝันตองวดเลยเด้อจ้ะ เอฟ ซี
แม่น
อันมันโบราณเพิ่นว่าจะแม่นดิฝันตองวดนี่
แล้วงวดงวดเมื่อกี้มันตีพ่อแจ๋ผมบอกว่ากัน ให้ห้าอยู่
ครับ
ผู้ยิ่งผู้ยิ่งยืนในกลางน้ำแล้วก็ยกมือขึ้นสู้ลอตเตอรี่เพิ่นก็บอกว่าอ่าสี่หนึ่งบัดนี้
ครับ
ผู้ยิ่งคนนั้นมันเป็นคนบัดนี้
ครับ
ผีบอกมันคนบอกขึ้นมาล่ะ
ครับ
ก็มันก็บ่คิดว่านะ ซึ่งมันเลขเลขออกมันก็เลขเป็นมันปวนอยู่
มันมีตัวบังเฮาเฮาคิดบ่ออก
มันมันมันมีตัวบังของผมอยู่ทุกงวดน่ะวัน
อืมผม
เขาต้องค่อยๆแกะออกตีออกนะ
ผมก็ว่าสิบ่ซื้อที่เลข ผมก็ฝันว่าเอ่อ ได้ได้เลขกันนะได้เลขศูนย์เจ็ด ผมก็ว่าผมสิบ่ซื้อผมสิเล่าความฝันเป็นหยังผมยังถือติ
อ่า
บัดนี้เมื่อเลขสิออกน่ะฝันว่าผู้ยิ่งหมู่แปดมาตบหน้าผม ที่จริงแล้วผมเนี่ยเป็นคนหมายเลขเจ็ดผมก็เลยตีได้ศูนย์เจ็ดกับศูนย์แปดบาดนี้
อ่า
ผมก็เลยซื้อศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์ ศูนย์แปด แปดศูนย์ตัวหนักกว่าศูนย์แปดว่าเห็นหมูแปดมาตบหน้า
อ่า
อ่านะ ผมก็เลยถือเจ็ดศูนย์นั่นแหละ
อันที่ผมถามว่าเลขอาจารย์ ผมขน้องขน้องสัก
ครับ
เลขสามตัวมันมาจากไหน ผมบอกว่าได้ยินผมได้ยินแต่สามสองนะ
มีแต่สามสองมีแต่สามสองสามสองกับสองศูนย์
หาสามสองผมไม่ เพราะนั้นเลขสามตัวนะ
เลขสามตัวนี้
เลขสาม
นั่นตัวใดล่ะ
เลขสามตัวมันหาสามสอง
ห้าสามสองบอก
ที่ แม่น
เออแมนแมนแมน
ที่เขาเจ้าไปเอาดิเขาเจ้าไปเอาดิ
ห้าสามสอง
ของงวดงวดงวดมันเป็นไหม
แมนแมนครับ
ผมบอกก็ได้ยิน ที่นี่มันซื้อไปหรอกเลขสองหามันเต็ม เอาไปขาย
ครับ เต็มแม่นบ่
อันอัน
เขาเขา
คืน ผู้ผู้ใดซื้อผู้ใดซื้อได้เขาก็คืนหมด
บ่เขาบ่ขายเลย เขาบ่ขายเลย
ครับ
บอกครับว่า แล้วลอตเตอรี่ บ่ได้แล้วซื้อสองหา มันออกเจ็ดศูนย์นะ
อืม ครับ
เออเสียดายเอาวันนี้เอาไม่อาจารย์
เอาตัวเน้นตัวใดครับอาจารย์เน้นตัวใดเสเน้นตัวใดนี่
เน้นบ่
ครับ
เน้นศูนย์ศูนย์ศูนย์ก็ก็หาศูนย์เนี่ย
โอ้มาศูนย์
ศูนย์มาแรง
เน้นศูนย์ศูนย์เลยตัวนี้เลขซื้อง่ายตัวนี้พี่น้องหยิบเด้อครับศูนย์ศูนย์ ลอตเตอรี่คนละใบสองใบ
ศูนย์ศูนย์กับหาศูนย์
ครับหาศูนย์
ซื้อลอตเตอรี่ไว้เลย
ซื้อลอตเตอรี่ไว้โลดประสันสำหรับเซียนหนุ่มอุดรนะครับเพิ่นมาให้
แต่ว่า อันผู้เฒ่าผู้นั้นเพิ่นตายเด้ที่ผมฝันเห็น
บ่
นี่แหละมันที่บังผมนี่เนี่ยผมตีเป็นเก้าแต่ว่านี่เป็นศูนย์ก่อนนะ
ครับ
ผู้เฒ่าผู้นั้นตายไปแล้ว
อืม
เพิ่นก็มากอดกอดกับมิ่งกอดใส่กันนะ
<coughs> ครับ
เออ มันตีว่าจังไง ผมฝันเมื่อคืนนี้เลย
ครับ
ฝันฝันที่แจ้งเนี่ยผมตื่นมาตีสามเพื่อไปนอน
ฟันขอนสิแจ้งพร้อม
ฝันก่อนสิแจ้งเนี่ยมันเขียวเด้อครับเด้อจะเลื่อมเรียกเจ้าของเด้อครับ
วันนี้เราฮอดนั้นไปน้ำมวย
แต่ว่าตีได้เก้าตีเองเก้าสี่ห้า
ครับ
แม่นแล้วผมอยากกันไว้จะ ศูนย์ แต่ที่เป็นแต่เป็นแต่เป็นศูนย์ศูนย์สี่หาเนี่ย
ครับ
แต่ก็ไปหลายหลายตัวมันตีแตกไปเรื่อยเลย
ศูนย์
ครับ
แม่นวะ
ศูนย์สี่ห้านำบ่
แต่แล้วก็อยาก
เอาศูนย์ <coughs> เอาศูนย์สี่ห้านำ
ครับผม
ครับ ศูนย์สี่ห้าเลขฝันนะครับเลขฝัน
ลองมึง ศูนย์สี่ห้าเก้าสี่ห้านี่แหละ
ครับ
แล้วงวดนึงถ้าตีแตกผมบอกว่าอาจารย์นี่ดิมันมันจะบังอยู่อยู่
ครับ
ตีก็แตก
<coughs> เอาครับอาจารย์ครับผมขออนุญาตทวนนะครับเด้อ
แต่นั้น ครับผม
สำหรับแนวทางของตัวเลขเซียนหนุ่มอุดรนะครับเพิ่นก็ให้แนวทางมานะครับก็ขอบคุณทางอาจารย์เซียนหนุ่มอุดรในเด้อครับเด้องวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับอาจารย์เซียนหนุ่มอุดรเพิ่นให้มาหกเจ็ดแม่นบ่ครับ
แม่น
เก้าสาม
ครับ
ห้าศูนย์
ครับ
หนึ่งเจ็ด
ครับ
ศูนย์ศูนย์
ครับ
อันนี้บนล่างเลยเนาะครับเนาะ
ครับผม
บนล่าง
ตัวเน้นตัวหนักคือห้าศูนย์แม่นบ่ครับ
แม่น
อ่ากับศูนย์ศูนย์แม่นบ่ครับ
ครับผมครับผม
บานนี้ก็กลับด้วยในเด้อว่าสั่นบ่กลับก็ได้ดอกศูนย์ศูนย์นะครับ <laughs> บัดที่นี่วิ่ง เพิ่นให้วิ่ง วิ่งเจ็ดวิ่งสามวิ่งศูนย์แม่นบ่ครับอาจารย์
ครับผม
บาดนี้ตีคำฝันให้แล้วก็ตีคำฝันให้พร้อมนะครับสำหรับอาจารย์เซียนหนุ่มอุดรนะครับ
ฝันต่องวด
อ่าฝันตองวดฝันก่อนสิแจ้ง
ก่อนที่แจ้ง
ฝันแม่นเด้อครับ แล้วก็ตีมานะครับ เก้า สี่ห้า นะครับ แล้วก็กลับศูนย์สี่ห้ามั้งครับอาจารย์ครับ
ครับ
ครับ พอเพื่อนมากๆเนี่ยมากศูนย์ศูนย์หลายแม่นบ่ครับ
ศูนย์ศูนย์กับห้าศูนย์เนี่ย
ศูนย์ศูนย์กับห้าศูนย์ตัวเน้นตัวนักนะครับเด้อพี่น้องครับ
วัด
ครับก็ตามเบื้องแนวทางของอาจารย์ เซียนหนุ่มอุดรนะครับเราก็ให้แนวทางมานะครับนี่คือแนวทางนะครับบ่แม่นว่าจะให้ว่าสิให้ถูกโลดนะครับเป็นแนวทางให้พี่น้องได้จับเอาแนมเอาหามีเลขในใจของเจ้าของมาเบิ่งกับอาจารย์เซียนเพิ่น นะครับเพิ่นได้ศูนย์มาเฮาอาจจะได้เป็นตัวอื่นมาจับใส่กับเซียนเพิ่นนะครับมันก็แค่เป็นแนวทางเท่านั้นเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
ครับก็ หาถูกหรือบ่ถูกหรือบ่แม่นบ่ใช่ก็อย่าว่ากันให้มาเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเพื่อได้ยิบได้ยืมได้ยิบได้ซื้อไว้คนละใบสองใบสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะอาจารย์เนาะครับผม
ครับผม
ครับขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อครับที่ให้แนวทางมานะครับ
ครับผม